อัสสลามุอะลัยกุมครับแล้วก็สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ก็วันนี้เรามาเจอลุงเกิน
อ่าเออ
แกขี่จักรยาน สามล้อถีบขาย
ขายจริงขายจริงเออ
ไอติมอยู่ก็ เดี๋ยวเรามาดูไอติมลุงเกินกันว่า
อ่า อ่า
จะมีอะไรบ้าง
อ่า
มาเดี๋ยวเรามาดูไอติมลุงเกินกัน
อ่า
นี่ก็จะมีนี่ลุงเกินนี่อันเท่าไหร่ครับ
ก็10 บาท
10 บาทใช่ไหมไม่แพงนะพูดถึง
อ่า ก็ไม่แพง
ขายดีไหม
นี่อร่อยไอติมโบราณต้องเป็นทุเรียน
ก็มีหลายรส
ใช่แล้วก็มีตัวดูดนะ
ตัวดูทุเรียนตัวดำก็มีข้าวโพดก็มี
ใช่ แล้วนี่กินได้ไหมเนี่ยลุงเกิน
ก็ไม่ได้น้ำแข็ง
อันนี้คืออะไรตัวดูด
น้ำแข็ง
<laughs> ไม่ใช่น้ำแข็งกด
น้ำแข็งก่อนแข็ง
อ๋อ โอเคก็สำหรับท่านใดที่มาสู่ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ
อ่า อ่า
ฝากลุงเกินไว้หนึ่งคน
อ่า
ลุงเกินจะปั่นขายอยู่บริเวณนี้
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวจะ
ขายดีไหมลุงเกิน
ก็กำลังจะขายดีเข้าหน้าร้อนก็จะขายดี
อ๋อครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมมาเจอลุงเกินพอดีเดี๋ยวผมจะช่วยลุงเกินอุดหนุน
อ่า อ่า
ก็อาจจะไม่เยอะนะครับลุงเกินแต่ว่าก็จะ
อ่า
ช่วยอุดหนุนลุงเกินเดี๋ยวถ้าผมมาครั้งหน้ามาเจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อุดหนุนลุงเกินอีก
อ่า
ก็
ถ้าเจอก็อด
ให้ลุงเกินฝากกับทางเพจหน่อยว่าลุงเกินมาขายบริเวณนี้ประมาณกี่โมงกี่โมง
โอ้มาช่วงบ่าย <coughs> บ่าย
อ๋อมาช่วงบ่ายใช่ไหมครับ
บ่าย 2 โมงครึ่ง
อ๋อแล้วก็ปั่นไปเรื่อยเย็นๆ
พอดี ก็ปั่นเข้าไป ทำ เข้าหมู่บ้าน
อ๋อ ครับผมขอให้ลุงเกินขายดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองชิมไอติมลุงเกินอันนึงอันนี้รสอะไรเนี่ยลุงเกิน
อ่า อ่า ก็รถซ่อง
อะไรนะครับ
รถซ่องรถซ่อง
ไอติมหวานเย็นรสช่อง
อ่า อ่ารถซ่อง
โอเคเดี๋ยวผมลองชิม
อ่า
ได้ครับผมแกะก่อนแกะผิด ลองมาชิมไอติมลุงเกินกันว่าอร่อยแค่ไหน
อ่า อ่า
ตัดไม่ได้
อ่า
แข็ง
แข็งก็ดิ อ๋อ
แข็ง
ตัวนี้จะแข็งกะทิ
ไอติมของจริงอันนี้ไอติมของจริง แข็งจริง แล้วก็มีหลายอย่าง
ไอ้ กะทิทุเรียนจะอ่อนดีจะ
ตากล้องเอาอะไรครับ
แต่อ่อนก็มี
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนอ่อนดีทุเรียน
ทุเรียนไหนลุงเกินหยิบทุเรียนให้อันนึง ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับผ่านมาหรือว่ามาทำธุระแถวศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะ
ใช่ อ่า อ่า ทุเรียน
นี่ไอติมอันนี้อันเท่าไหร่ลุงเกิน
อ่า
อันนี้อันเท่าไหร่ครับ
ก็10 บาทเท่ากัน
10 บาทไม่แพงเลยเพื่อนๆนี่นะช่วยกันอุดหนุนนะครับคนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ
อ่า อ่า
นะครับ ก็ สำหรับ วันนี้นะฝากลุงเกินไว้ด้วยนะครับประมาณ บ่าย 2 โมงครึ่งนะ
อ่า
ลุงเกินจะมาแล้วก็ EP หน้าจะเป็นอะไรนะฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า